วิดีโอนี้นะคะเราจะมาทำช่อลูกอมแบบนี้นะคะ นี่ง่ายๆเลย เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำลูกอมช่อบัณฑิตเล็กๆนะคะ นี่ เป็นช่อลูกอมแบบนี้เลย สำหรับให้เด็กๆให้ทำให้เด็กๆทำให้เพื่อนๆนะคะ ในวันปัจฉิมนะ วัสดุอุปกรณ์ค่ะ ก็จะมีถุงแก้วนะคะ ถุงแก้วแล้วก็จะเป็น เม็ดโฟมสี อันนี้ถุงประมาณ 20 บาทนะคะ ก็จะได้แบบเต็มถุงเลยนะ ก็จะมีลูกอมค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็จะเป็นเชือก หรือว่าจะใช้เป็นริบบิ้นก็ได้นะคะ ริบบิ้นผ้าเนาะ เอามามัดได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ถุงขนาดนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ 18 เซน 10 นะคะ ถ้าเราไปซื้อก็จะเป็นขนาด 4 คูณ 7 นะคะ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมเลยนะ ชอบเล็กชอบใหญ่นะคะ วิธีการทำเราจะทำได้2อย่างก็คือเราจะเอาตัวลูกอมของเรา ยึดใส่กับตัวไม้ เราจะยิงกาวลงไปหรือว่าเราจะใช้เทปใสได้เลยนะคะ ถ้ายิงกาวลงไปก็จะเป็นประมาณนี้ ติดกาวลงไปแบบนี้นะคะ แต่ถ้า ใช้เทปใส ก็วางลงไปแบบนี้ แล้วก็แปะลงไปเลยนะคะ แปะลงไปเลยแบบนี้ ไม่แน่นก็ติดซ้ำได้เลย แบบนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะยิงกาวทั้งหมดเลย นี่ค่ะ เราก็ยิงกาวเตรียมไว้ ทีนี้เราก็เอาถุง มา ใส่เม็ดโฟมเข้าไป มากน้อยแล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่เราจะชอบเลย แบบนี้ เราก็เอามาใส่ถุงได้เลย วางลงไปเลยจ้า ชึบ แบบนี้ แล้วก็ บีบเขาเข้าไปแบบนี้เลย นี่นะคะ จากนั้นเราก็ใช้เชือกมัด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เราสามารถเอาไปเสียบใส่กับช่อดอกไม้ได้นะคะ เสียบใส่ช่อได้นะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ